มื้อนี้แดดนะก็เลยอ่าซักผ้าห่มมาให้เพิ่นเนาะ ออกมาเบิ่งการ์ตูนกันลากผ้าออกมาเบิ่งออกมานอนเบิ่งปลาดุง แก่ขี้ฝุ่นลากไปลากมาก็เลยซักให้เพิ่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จอกๆแจ๊กๆอยู่เฮือนก็จนค่ำเนาะปลาดุงเอ้ยจักเฮ็ดหยังของสิน ก็เสียงปลาดุงเลยเนาะ อืมบ่ฮู้ว่ามันกันหยังหรือว่า มีสูตรของเพิ่นบ่แนวใดเนาะ เอฟ ซี รู้จักก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องอนนท์แหน่เด้อ เป็นหยังเพิ่นคือหนังเค็มเพิ่นคือ ให้คลุกขี้แกบเนาะปลาดุงประมาณนี้ หนังเค็มปลาดุงเลยเนาะ แล้วเราก็ห้อยเอาไปตากบัดนี้ได้เก้าเส้นปลาดุง สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อป้าดุงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอนนท์ พบพ้อกันตอนสายๆเนาะป้าลุงเอ้ยเนาะโดย มื้อนี้ทางแม่น้องอนนท์ก็ได้มาอ่าส่งอนนท์เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะกำลังมาฮอดเฮือนอ่าได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วเนาะอ่าปัดกวาดเฮือนซานแล้วแล้วก็สิออกมาเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน อ่าตามปกติทุกมื้อที่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายให้ป้าดุงเบิ่งป้าดุงเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้ก็ได้ อ่าตอน ไปโรงเรียนเนาะบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งมื้อเช้านี้ฟ้าวๆป้าลุงเอ้ยตื่นสาย ตื่นสายเร่งรีบเลยเช้านี้เนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งมื้อเช้านี้เนาะแต่ว่า อ่าการไปโรงเรียนน่ะนนท์ก็ถือว่าโอเคอยู่ป้าลุงเอ้ยเนาะโอเคอยู่มื้อเช้านี้ก็บ่ได้ให้เนาะ อ่าโอเคอยู่แล้วก็ไปฮอดโรงเรียนแล้วก็ดิ้นจักพักหนึ่งแล้วก็ได้เข้าไปโรงเรียนเนาะป้าดุงเอ้ย ไปส่งเพิ่นสองคนคือเก่าขี่รถจักรไปคือเก่าป้าดุงเอ้ยเนาะรถใหญ่เพิ่นบ่ขี่ขี้เลียดเพิ่นว่า <laughs> ขี้เลียดรถป้าดุงเอ้ยพ่อรถอยากได้ว่าให้อ่าลูกได้นั่งสบายเนาะได้ไปหันไปนี่พ่อได้เอาไปเที่ยวเอาไป อ่าไปเล่นไปหยังอยู่ทางไกลสินะไปเที่ยวไปหยังเนาะบัดพ่อได้มาแล้วบัดลูกบัดขี้เลียดรถป้าดุงเอ้ยเนาะขึ้นไป อ่าเอามาแรกๆเพิ่นก็ขี่อยู่ป้าดุงเอ้ยเนาะบัดพ่ออัน เพิ่นไปนำ หลายๆเทื่อแล้วเพิ่นเพิ่นเมาเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นฮาก เพิ่นฮากแล้วเป็นอันเบื่อเลยบัดนี้บ่อยากขึ้นรถเลยบัดนี้ป้าดุงเอ้ยเนาะ เพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นฮากแล้วเพิ่นเพิ่นเมื่อยนำนำร่างกายนะเพิ่นก็เลยแบบบ่อยากขึ้นรถเลย ก็เลยบ่ บ่อยากขี่เลยบัดนี้ป้าลุงเอ้ย ก็เลยไปส่งพากันขี่รถจักรไป ไปก็ยังยังคัดให้พ่อกับแม่ไปส่งอยู่ป้าลุงเอ้ยเนาะก็ยังบ่ได้ อ่าให้ไปส่งคนเดียวก็ยังยังยากอยู่ช่วงแรกๆป้าลุงเอ้ย พังเบิ่งทิศนี้อ่ามื้ออื่นมื้ออื่นเดี๋ยวสิยั่วลองเบิ่งว่า ไปกับแม่สองคนเพิ่นสิไปบ่เนาะมื้ออื่นสิยั่วลองเบิ่งปะลุงเอ้ยเนาะอาทิตย์นี้ก็สิได้อยู่ส่งเพิ่นเบิดทิศเลยปะลุงเอ้ยเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกปะลุงเอ้ยทางก็ยากเนาะถ้าสิให้ตู้อ้วนไปรับให้ก็ทางยากปะลุงเอ้ยเนาะก็เลยอยู่เรือนแล้วก็ฮอดเวลาเวล่ำเวลาแล้วก็ไปรับเอาเพิ่นปะลุงเอ้ยเนาะโดยมื้อเช้านี่ก็อ่าฟ้าวๆแน่ก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ป้าลุงเบิ่งเลยเนาะโดยมื้อนี้ทั้งแม่น้องอานนท์ก็สิมาอ่าซักเสื้อขาวให้เพิ่นป้าลุงเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อมื้อมื้อเช้านี่บ่บ่ได้นุ่งเสื้อขาวมื้อเช้านี่ป้าลุงเอ้ยเนาะมีอยู่สองชุดใส่สองมื้อ <laughs> ยังบ่ทันได้ซัก มื้อเช้านี่เป็นวันประหัสเนาะทางโรงเรียนเพิ่นก็ให้ใส่ชุดกีฬาป้าลุงเอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อขาวไป แต่ว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันศุกร์อ่าอาจจะได้ใส่เสื้อขาวไปอยู่มื้ออื่นเนาะตอนเช้าแล้วก็เตรียมไปหนึ่งชุดไปเปลี่ยนตอนแลงเนาะป้าลุงเอ้ยเนาะหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นก็จะเซ็ตโตเปลี่ยนชุดให้แล้วก็ให้ไปนอนหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะก็เลยได้เตรียมให้เพิ่นก็สิได้ใส่แค่วันประหัสเนาะใส่ชุดกีฬาพี่น้องเอ้ยเนาะมาแยกซักเสื้อขาวให้เพิ่นก่อนป้าลุงเอ้ย <laughs> แต่ละมื้อก็อยู่นำเฮือนนำซานเฮ็ดเวียกเฮือนซานจุกจิกยุกยิกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าจักแม่นเฮ็ดหยังแต่ละมื้อก็เนาะจุกจุกจิกจิกอยู่นำเฮือนนำซานก็คือว่าเวลาเวลาก็ผ่านไปไวซ้ำป้าลุงเอ้ย <laughs> โดยเดี๋ยวซักเสื้อให้เพิ่นก่อนป้าลุงเอ้ยเนาะซื้อชุดมาให้เพิ่นใหม่เป็นชุดอันนี้จักเพิ่นสิใส่หรือบ่ได้นี่ป้าลุงเอ้ยซื้อวานนี่ <laughs> ซื้อวานนี่เนาะเพิ่นสิใส่หรือบ่ได้เดี๋ยวสิซักไว้ให้เพิ่นก่อน ส่วนหลายซื้อเสื้อผ้ามาถ้าเป็นสีที่บ่มักเพิ่นก็บ่ใส่แหละป้าลุงเอ้ยเนาะใส่ยากเป็นเด็กน้อยผู้ชายหักเลือกเสื้อผ้าป้าลุงเอ้ยเนาะส่วนหลายสิมักใส่เสื้อผ้าก็เป็นสีถ้าสีก็สิเป็นสีแดงไปเลยอ่าสีฟ้าสีดำอิหยังแบบซี้เนาะสีเทานี่ก็พอซื้อเสื้อมาสีเทามื้อไปซื้อเครื่องให้น้องเตี้ยพอเพิ่นซื้อเพิ่นเห็นเสื้อตัวหนึ่งงามพอเพิ่นซื้อมาให้ก็บ่ใส่ปะลุงเอ้ยเนาะยั่วแนวใดก็บ่ใส่อ้าวบ่ซื้อบักแพงๆหนึ่งเนาะปะลุงเอ้ยพอเพิ่นซื้อเลือกสีมาเป็นสีเทาเพิ่นบ่ใส่อ่าสีแม่น้องอนนท์ซื้อมาอ่าสีเหลืองก็บ่ใส่ปะลุงเอ้ยเนาะสีเหลืองคาดดำก็บ่ใส่อีกสิไปซื้อเสื้อผ้านี่จังว่ามื้อไปซื้อชุดนักเรียนน่ะให้เพิ่นไปเลือกเอาปะลุงเอ้ยเนาะเพิ่นไปเลือกเอาเองถ้าเพิ่นเลือกเอาเองแล้วแม่นอยู่ว่าเป็นสีขาวก็ก็ใส่ถ้าเพิ่นเลือกเอาเองนะปะลุงเอ้ยเนาะก็เลยให้เพิ่นไปเลือกเอาเองมื้อน่ะ เพิ่นก็ใส่อยู่ป้าลุงเอ้ยเนาะซื้อมาแล้วก็ใส่แต่ว่าปีที่แล้วนี่แม่น้องอนนท์เป็นคนซื้อให้ ใส่แน่บ่ใส่แน่แบบบ่พอใจว่าบ่มักจังซี้นะป้าลุงเอ้ยเนาะก็เลย บ่ได้ใส่ปีกายนี่ซื้อมาแล้วน้อยไปซื่อๆน่ะป้าลุงเอ้ยเนาะปีนี้ก็ได้ซื้อใหม่ <laughs> ปีกายนี่ซื้อแล้วบ่ได้ใส่ปีนี้ซื้อ ให้เพิ่นไปเลือกเอาเองเลยปีนี้ <laughs> เดี๋ยวแม่น้องอนนท์จะซักเสื้อขาวเพิ่นก่อน บ่ได้เอาเข้าตู้ปั่นป้าลุงเอ้ยเนาะแยกซักเอาเพราะว่าเป็นเสื้อขาว อย่างก็เป็นเสื้อนักเรียนเพิ่นอย่ามัน อย่าสีตัวอื่นตกใส่ อันนี้เสื้อพ่อเพิ่น ก็เลยมาแยกซักนำกันเลย <laughs> เป็นคนที่บ่มักกลิ่นแบบแรงๆป้าลุงเอ้ยเนาะอนนท์น้อย แต่เราซักอันเสื้อผ้าถ้าเราเอากลิ่นน้ำหอม แบบคือผู้ใหญ่เราใช้หั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะที่ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มหั้นนะ เราอยากเปลี่ยนกลิ่นใหม่นี่ก็ยังยังบ่ใส่ป้าลุงเอ้ยเนาะ ต้องใส่กลิ่นอัน ที่เพิ่นคุ้นเคยตั้งแต่น้อยๆที่ว่าแม่น้องอนนท์ใส่ สมัยเพิ่นยังน้อยๆหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะอันน้ำยาปรับผ้านุ่มอัน เด็กแรกเกิดหั้นเด้ป้าลุงเอ้ย <laughs> ก็ต้องได้ใช้อันนั้นคือเก่าเพราะว่าถ้าถ้าเปลี่ยนใหม่เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าเหม็นป้าลุงเอ้ยเนาะแต่น้ำหอมพอฉีดน้ำหอมก็ยังว่าเหม็นบ่อยากนั่งใกล้พ่อ พ่อก็จนหยุดได้ฉีดน้ำหอมไปละ <laughs> โดยเดี๋ยวขออนุญาตซักเครื่องกันนุ่นน้อยก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะป้าลุงเอ้ย มาห่มมานุ่นน้อย เห็นว่ามื้อนี้แดดนะก็เลยอ่าซักผ้าห่มมาให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นออกลากไปลากมา <laughs> ออกมาเบิ่งการ์ตูนก็ลากผ้าออกมาเบิ่งออกมานอนเบิ่งป้าลุง แก้ขี้ฝุ่นลากไปลากมาก็เลยซักให้เพิ่น ซักผ้าห่มให้เพิ่น เดี๋ยวซักเสื้อขาวให้เพิ่นก่อนป้าลุงเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่เรือนก่อนช่วงนี้ป้าลุงเอ้ย เนาะ เพราะว่า รอเตรียมไปรับเพิ่นยามแลง เตรียม ถ้าบ่เห็นแม่ทันเวลาก็ยังให้ป้าลุงเอ้ยเนาะ <laughs> ก็เลยอยู่เรือนก่อนช่วงนี้ อยู่เรือนท่ารับเพิ่นก่อน ซักมือเอาป้าลุงเอ้ย เสื้อขาวโรงเรียนเพิ่นเนาะ เดี๋ยวตอนแลงเนาะก็สิได้ไปแต่เว็นอีกอยู่มื้อแลงนี่ก็ป้าลุงเนาะเพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าไปเห็นหมู่กินข้าวอยู่โรงเรียนน่ะเห็นหมู่เอา หมู่ห่อพะโล้ไปน่ะคิดอยากกินพะโล้เพิ่นบ่จักชื่อแล้วเพิ่นเว้าว่าอยากกินอัน ต้มน้ำดำๆเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวแม่นนท์ก็สิได้ออกไปแต่เว็นอยู่เดี๋ยวสิไปแวะตลาดป้าลุงเนาะแล้วก็สิไปหาซื้อ เครื่องมาอันต้มพะโล้เตรียมไว้ให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าอยากเอาไปโรงเรียน ต้มพะโล้เนาะ แม่บอกว่าเดี๋ยวบ่แลงแม่สิเฮ็ดสู่กิน บ่นนท์บ่ได้อยากกินอยู่เรือนนนท์อยากเอาไปโรงเรียนเพิ่นน่ะ <laughs> อยากเอาต้มพะโล้ไปกินอยู่โรงเรียนป้าลุงเอ้ย ก็เลยว่าบ่แลงเนี่ยสิออกไปแต่เว็นอยู่ออกไปหาซื้อ อ่าเครื่องต้มพะโล้ให้เพิ่นเนาะ แม่น้องอนนท์ก็ เฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะอันเป็นกับข้าวอัน อาหารไทยหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะบ่ค่อยเป็นปานใด อ่าแต่ว่าพะโล้นี่ก็ได้เฮ็ดจักสองเทื่อสามเทื่ออยู่หัก อ่าซื้ออันเครื่องสำเร็จรูปมาเฮ็ดเอาป้าลุงเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮ็ดเครื่องปรุงมันเองก็ อ่าเฮ็ดบ่เป็นป้าลุงเอ้ยเนาะก็เลยซื้อเครื่องสำเร็จรูปมาแล้วก็ มันสิเป็นคือซองอัน ซองอันรสดีหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะแล้วก็มาเทใส่เบิดซองแล้วก็เฮ็ดตามขนาดของเขาเจ้าแนะนำอยู่ในซองเพิ่นเลยหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะ บ่ได้ กับข้าวเฮ็ดกับข้าวก็บ่ค่อยเก่งปานใดกับข้าวไทยนะป้าลุงเอ้ยเนาะ ค่อยเก่งปานใดส่วนหลายมีแต่เฮ็ดกับข้าวอัน อยู่อยู่บ้านเรากับข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวเนาะก็เลย เฮ็ดบ่ค่อยเก่งปานใด <laughs> แล้วก็ อ่าสิไปหาซื้อนี่ก็สิมีหยังนำแหน่ก็เดี๋ยวต้องได้เข้าไปเบิ่งนำโทรศัพท์อีกแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ มีหยังนำแหน่เฮ็ดพะโล้ ก็สิมีไข่เนาะ ก็สิมีหมูสามชั้นเนาะป้าลุงแม่นบ่เนาะ น้องอนนท์ก็ต้องได้ไปเช็กเบิ่งก่อนเบิ่งนำต้องให้ YouTube ช่วยอีกก่อนป้าลุงเอ้ย <laughs> ถ้าว่าป้าลุงอ่า รู้จักวิธีแบบง่ายๆก็แนะนำแม่น้องอนนท์แหน่เด้อเนาะแม่น้องอนนท์ก็ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะกับข้าวก็ได้ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเองป้าลุงเอ้ยเนาะเพราะว่าอยู่โรงเรียนเพิ่นก็บ่ได้รับเลี้ยง เลี้ยงข้าวหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะเพิ่น เพิ่นว่าให้เราเตรียมไปให้ใส่ปิ่นโตไปแล้ว ตอนเว้นมาแล้วเพิ่นป้อนจั่งซี้นะป้าลุงเอ้ยเนาะ เราก็เฮ็ดไป บัดนี้บัดกินของไผของมันบัดนี้ไปเห็นหมู่กินแล้วก็เลยคิดอยากตามเบิ่งป้าลุง <laughs> ก็เลยมาบอกแม่ว่า อยากกินนั่น ต้มน้ำดำดำเพิ่นว่ามันหยังเด้ต้มน้ำดำดำแม่น้องอนนท์ก็เลยคิดออกว่าอ๋อมันเป็นพะโล้ เดี๋ยวสิ เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ป้าลุงก็สิไปแต่เว็นอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะ ดีแล้วซักเครื่องซักหยังแล้ว พ่อแสนก็ว่าให้ซักหมวกกันน็อกให้อยู่ป้าลุงเลยเนาะเดี๋ยวซักเครื่องอนนท์แล้วก่อนซักหมวกกันน็อกให้เพิ่น เพิ่นว่าถ้าว่ามันแดดเนาะแต่ว่าเบิ่งก็ คือมื้อครึ้มไปครึ้มมาอยู่ แต่ก็แดดอยู่หากเป็นแบบบางอันก็งนมีดำอยู่หั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะพังมึงก่อน มื้อใดแดดคักๆก่อนจั่งสิซักหมวกกันน็อกแห้งยากป้าลุงเอ้ย บางเทื่อก็ถ้าซักวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าเพิ่นใส่ เพิ่นใส่ประจำวันเสาร์กับวันอาทิตย์เอ้ย เว้าผิด คือเพิ่นใส่คุมื้อเพิ่นใส่คุมื้อเนาะตั้งแต่วันจันทร์หาวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แต่บ่ได้ใส่เดี๋ยวสิท่าซักให้วันเสาร์วันอาทิตย์ หมวกกันน็อกเพิ่นหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะ เสื้อนนท์ มาซักมือเอาป้าลุงเอ้ยเสื้อนนท์ บ่ค่อยได้ปั่นเครื่องปานใดมีแต่ซักมือเอา ปั่นแต่ของพ่อกับแม่เสื้อนนท์ซักมือเอา เด็กๆกำลังเลิกเรียนป่าลุงเอ้ยเนาะ ป๊าดโตสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะสิบเอ็ดโมงครึ่งป่าลุงเอ้ย ตากเครื่องก่อนป่าลุงเอ้ยเนาะ ตากชุดขาวมันก่อน พอดีเพื่อเฮ็ดแล้วสิบเอ็ดโมงพอดีเลยป่าลุงเอ้ย โอ้ยเนาะ มาส่งอนนท์กะเพื่อกลับไปกลับมาก็พอดีเก้าโมงกว่ามาโลด ไป อ่าปัดเรือนก่อนก็เลยสวยป่าลุงเอ้ยเนาะ ไปโง่มาซักเครื่องก็เลยสวยเลยบัดนี้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จอกๆแจ๊กๆอยู่เรือนก็จนค่ำเนาะป่าลุงเอ้ยจักเฮ็ดหยัง จอกๆแจ๊กๆก็จนค่ำ จักหน่อยว่า ฮอดสามโมงนี่ก็ได้ไปรับเพิ่นแล้วนี่เนาะ ยังอีกเรียนอีกหนึ่งมื้อก็ฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วบัดนี้เนาะป่าลุงเอ้ย ได้ไปส่งอีกตื่นเช้าอีกมื้ออื่นเนาะ <laughs> เพื่อลูกเพื่อลูกป่าลุงเอ้ยเนาะอดเอา <laughs> มื้อเช้านี่ก็ตื่นสวยแน่เพราะว่าตื่นเช้าสองมื้อสามมื้อแล้วนอนลืมแจ้งมื้อเช้านี่ป่าลุงเอ้ยก็เลยตื่นสวยแน่ ตื่นมาจนฮอดหกโมงเลยตื่นเช้านี่เพื่อมา อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวเป่าไผ่โลดจนเจ็ดโมงปลายเกือบแปดโมง เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ป้าลุงเบิ่งเลยเช้านี้เนาะ มา มาต่อกันอยู่ที่ครัว มาเวียกที่สามปลาดุงเนาะ โยกย้ายไปมา มาต่อกันอยู่ครัวปลาดุงเลย เดี๋ยวแม่น้องอนนท์จะเอาเสื้อเอานางเข้ม ออกมาตากเนาะ นางเข้มแม่ตู้มักไว้ตั้งแต่ เมื่อแม่ตู้อยู่พุ่นแหละปลาลุงเลยเนาะยังบ่ทันได้ออกมา ตากอยู่ เบิ่ง เบิ่งโสมหน้าอยู่เป็นจังใด นี่ปลาดุงเลยเออมันก็นิ่มเด้ๆนะเนาะ เป็นหนังคุ้ยปลาดุงเลยเนาะหนังคุ้ย ที่เฮาพากันซื้อซีนเมื่อนั้นเลยเนาะจดซีนแต่เพิ่นก็ได้ มันอยู่ในพูดมันหั้นนะปลาดุงเลยเนาะ เบิ่งเดี๋ยวแม่น้องอนนท์จะเซอะขึ้นไปตากบัดนี้เนาะแม่ตู้มักไว้ สามมื้อสี่มื้อนี่แหละปลาลุงเลยเนาะ <laughs> มัน มันจนอยากออกกินละ สี่มื้อเลย เพิ่นว่ามีส่วน ผสมแกบปลาดุงเนาะ ไปฮุบเอาไปขอแกบน้ำเพิ่นมาเมื่อกี้นี่ เอาไป คลุกๆใส่ขี้แกบไปจังเอาไปตาก อันนี้แม่น้องอนนท์ก็บ่ฮู้จักคือกันนะปะลุงเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดแนวใด เพราะว่าแม่ตู้แต้นเป็นคนเฮ็ดไว้แล้วมักไว้หั้นนะฮอดเวลาตากแล้วก็ให้แม่น้องอนนท์ตาก แต่แม่ตู้บอกว่าให้ไปเอาขี้แกบมา หาคลุกก่อนเด้อจังตากว่าคลุกขี้แกบก่อนจังตาก ได้จักเส้นบ่นี่ หนึ่ง สองสี่หกแปด ได้เก้าเส้น เก้าเส้นปลาดุงเลยเนาะ อืมบ่ฮู้ว่ามันกันหยังหรือว่า มีสูตรของเพิ่นบ่แนวใดเนาะ เอฟ ซี รู้จักก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องอนนท์แหน่เด้อ เป็นหยังเพิ่นคือหนังเข้มเพิ่นคือให้คลุกขี้แกบเนาะปลาดุงเอ้ย <laughs> แม่น้องอนนท์ก็บ่จักเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบางสิ่งบางอย่างก็บ่จักเด้อ แม่ตู้บอกว่า มักแม่นอันตอนขั้นตอนมักก็แม่ตู้เฮ็ดไว้ปลาดุงเอ้ยเนาะแม่ตู้เฮ็ดไว้ แม่ตู้เฮ็ดไว้แม่น้องอนนท์ก็บ่ได้มาเบิ่งซะว่าเราเฮ็ดแนวใด วันนี้เราบอกว่าก่อนสิเอาขึ้นตากก็ให้คลุกๆๆขี้เกียจก่อนจะเอาขึ้นตากว่าซั่นเนาะ คลุกขี้เกียจก่อนจะเอาขึ้นตาก ต้องหาตอกมา แทงแทง แล้วก็เอาไปห้อยไว้อยู่ในแดดเนาะปลาดุง แล้ววันนี้เนาะเบียกปลาดุงเนาะ คิดว่าสิซักหมวกกันน็อกให้เว้าแซน เบิ่งไปเบิ่งมาดอกอ้าวมันบ่แห้งว่ะมันสวยแล้วเดี๋ยวเอาไว้รอท่าวัน เสาร์วันอาทิตย์ก่อนเนาะจั่งซัก เดี๋ยวมื้อนี้ตากหนังเค็มก็จบก่อนอันนี้ป้าลุงเนาะพักผ่อนก่อนแต่เช้าเด้อ บ่ได้พักผ่อนเลยนะป้าลุง <laughs> โอ้ยหลายๆคนก็มองข้ามเนาะป้าลุงเนาะ หลายๆคนก็มองข้ามอัน แม่บ้านไปป้าลุงเนาะบางคนก็คิดว่า อ่าลูกเมียอยู่เรือนอยู่ซ่านเนาะสบาย แต่ที่จริงแล้วอ่ะเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซ่านก็เมื่อยพอๆกันกับเฮ็ดเวียกเลยป้าลุงเนาะ เตรียมนั่นเตรียมนี่ เครื่องชุดเสื้อผ้า ถ้าว่าบ่ทำความสะอาดบ่ อันนั้นก็บ่มีเสื้อใส่เสื้อผ้านุ่งแล้วเนาะป้าลุงเนาะ ห้อยหนังเค็มก่อนมันสิเป็นประมาณนี้ หนังเค็มป้าลุงเลยเนาะ แล้วเราก็ห้อยเอาไปตากบัดนี้ได้เก้าเส้นป้าลุงได้เก้าเส้น ต้องมักไว้ก่อนเลยเนาะจังพ่อจังมักไว้นิ่มนะป้าลุงเนาะ แม่น้องอานนท์สงสัยเป็นหยังเฮ็ดหนังเค็มเพิ่นคือ อ่าเอาขี้แกบมาคลุกๆเนาะป้าลุงเอ้ย ผู้ใดฮู้จักเนาะว่าเพราะหยังก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องอานนท์ได้เด้อบ่จักอีหลี อันหลายๆท่านเพิ่นก็จักเลยแหละแต่ว่าแม่น้องอานนท์บ่จักพี่น้องก็บ่เคยเฮ็ดอีหลีเนาะ แต่ก็นี่เฮ็ดตามคำแนะนำของแม่ตู้ป้าลุงเนาะแต่ก็บ่จักเหตุผลนะนะว่าใส่ไปเพื่อหยังเพราะว่ามันก็บ่ได้มีรสชาติหยังเพราะว่า เราก็ต้องเอาไปเผาอยู่แล้วเนาะก่อนเราสิเอามากินกันเนาะ อ๋อต้องเวียกบ้านนี่ก็เมื่อยหลายเติบบ่ลุงเอ้ยพุ่นน่ะคือแตะคือแตน ถ้าว่าซักเสื้อผ้านี่ถ้าว่าบ่มีเครื่องซักผ้าแฮ่งเมื่อยป้าลุงอะเนาะนี่ทอ บ่แซนซื้อเครื่องซักผ้ามาให้พ่อแบ่งเบาไปอีกกันเนาะ เอาสับปะลุงไว้คลิปนี้ก็ล่ำลาปะลุงไปแล้วเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปตากหนังเค็มก่อนปะลุงเอ้ยเนาะพบพ้อกันใหม่เด้อเนาะขอบบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะแล้วขอบคุณป้าลุงเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องอนนท์เด้อเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปถ้าบ่มีป้าลุงบ่มี เอฟ ซี เนาะเบิ่งให้บ่บ่เบิ่งโฆษณาให้แม่น้องอนนท์ก็คือสิบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาฮอดสู่มื้อนี้เนาะโดยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะโดยสำหรับมื้อนี้ลำลาไปแล้วอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนนำด้วยเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะสบายดี บางคลิปก็มีประโยชน์แน่บางคลิปก็บ่มีประโยชน์แน่พี่น้องเอ้ยเนาะอดเบิ่งแน่เด้อเนาะ